สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง นวกัมมะซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกันย์ลัคนากันย์สามารถฟังได้ใน2รูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ตรงนี้นะครับแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับตั้งแต่วันที่12ถึงวันที่20นะครับ วันที่20เป็นวัน deadline นะครับแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้จะได้ราคาพิเศษครับ ผู้ที่เกิดในราศีกันย์ดูด้านล่างจากตรงนี้และลัคนากันย์ดูจากตรงนี้ครับตนุ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนมิถุนายน 2566 ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด4ดวงนะครับตามนี้แต่คลิปนี้จะไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดาวย้ายแต่จะพยากรณ์การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับก็คือ5เรื่องนี้นะครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวคือดาวพุธก่อนดาวพุธขณะนี้โคจรอยู่ในเรือนกัมมะนะครับเป็นเกษตรถือว่าดีมากเลยครับมันหมายถึงความเข้มแข็งของตัวตนแล้วก็หมายถึง การงานที่เข้มแข็งด้วยนะครับแต่ ดาวที่มาจากเรือนวินาศแต่ได้ตำแหน่งราชาโชคก็ถือว่าดีครึ่งเสียครึ่งแต่มันอยู่ในเรือนเกษตรของดาวพุธเองนะครับดังนั้นมันหมายความว่า มันจะดีสักประมาณ75เสียสักประมาณ25นะครับโดยประมาณนะครับดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าโอเคเลยนะครับ เสียหมายถึง25ถึง30โดยประมาณนะครับ แค่นั้นเองแต่มันไม่ถึง50เนาะดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่าคุณต้องใช้สติดีๆ แล้วคุณจะรอดเพราะดาวอาทิตย์เป็น คืออย่างนี้เดือนนี้มีทั้งราชาโชค2ตัว มีเทวีโชค1ตัวนะครับเห็นไหมครับมันถือว่าโอเคมากเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อ การงานจะรอดอยู่ที่สติเนาะ กัมมะวินาศเนี่ยมันหมายถึงไม่ใช่ขออภัยวินาศกัมมะเนี่ยมันหมายถึงว่า สิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่ไม่คาดฝัน จะทำให้เกิดเกี่ยวกับเรื่องของการงานเสียหายด้านการงานได้ดังนั้นสติจะเป็นตัวควบคุมและก็แก้ไขนั้นได้ลงนั่นเองนะครับที่เรามาดูกันต่อเรื่องของการงานไปแล้วดาวประจำตัวนะครับก็บอกไปแล้วต่อไปเรื่องของ การเงินบ้างนะครับการเงินเป็นดาวศุกร์ครับและเป็นเจ้าเรือนเดียวกันกับราศีพฤษภที่มีมฤตยูอยู่นะครับดังนั้นคนราศีกันเนี่ยมักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่แต่ไม่ได้หมายถึงเก็บเงินไม่อยู่นะครับไม่ค่อยอยู่หมายความว่าบางทีเราอยากจะเก็บเงินเดือนละสมมติว่าจะเก็บเงินเดือนละ10,000แต่มันลดลงมาเหลือ 5,000 เข้าใจไหมครับมันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่ามันแฝงเรือนไปถึงราศีสุภะด้วยสุภะแปลว่าความสำเร็จมีมฤตยูอยู่แปลว่ามันไม่คาดฝันนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราอย่าไปคิดมากเก็บได้ก็เก็บไปเก็บไปเรื่อยๆครับมีเท่าไหร่ก็เก็บเท่านั้นอย่าไปคิดมากเพราะว่าถ้าคิดมากปุ๊บเนี่ยมันจะผันผวนแต่ถ้าเราไม่คิดปุ๊บมันก็จะพลิกให้คุณเนี่ยสำเร็จเองเพราะดาวมฤตยูอยู่ในเรือนของความสำเร็จดังนั้นเนี่ยคิดมากหวาดระแวงมันก็ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้นะครับคำว่าคิดมากหวาดระแวงคืออริดาวเสาร์ตกอริแล้วนะครับมันถึงหมายถึงความสมหวังเนี่ยได้ยากนะครับหรือไม่มีความสมหวังนั่นเองความสมหวังมักจะไม่ค่อยได้ในช่วงนี้หนึ่ง อีกประมาณ2ปีโดยประมาณ2ปีนิดนึงครับดังนั้นเนี่ยก็แปลว่าเราอย่าคาดหวังให้มากเพราะไม่งั้นเนี่ยก็จะผิดหวังไงนะครับเพราะมันเสียทั้ง2ต่อเพราะมันเบียนกันด้วยคำว่าเบียนหมายถึงว่าดาวเสาร์เบียนมฤตยูเนี่ยนะครับมันมีเรื่องอะไรที่มัน ไม่คาดฝันที่เราจะ เขาเรียกว่ามันจะทุกข์กับเรื่องนั้นนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยการที่ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังโอเคนะต่อไปเราไปดูกันต่อเรื่องของการงานการเงินต่อไปเรื่องของความรักบ้างนะครับความรักของเราเป็นดาวพฤหัสบดีตกมรณะแล้วนะครับตั้งแต่วันที่19เมษายนนับไปถึงเดือนเมษายนปีหน้านะครับยังไม่ทราบว่าวันไหนนะแต่ว่าคือมันเพิ่งย้ายเองนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวใกล้ๆแล้วผมจะบอกจะทำดาวพฤหัสบดีย้ายอีกทีหนึ่งให้นะครับที่เรามาดูกันต่อว่าปัตตนิมรณะและพ่วงเอาภพพันธุลงมรณะด้วยแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราอย่าเพิ่งมีตอนนี้เด็ดขาดถ้าเรามีหมายถึงว่าใครโสดนะแล้วมีคนนั้นจะได้คู่ที่ป่วยง่ายนะครับคือหมายถึงว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพราะปัตตนิมรณะแปลว่ามีโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพของคนในครอบครัวก็จะเสียหายด้วยหมายถึงว่าจะป่วยทั้งนั้นเลยแต่เป็นคนอื่นนะไม่ใช่เรานะครับมันมีเกณฑ์ได้รับมรดกนะครับเพราะมันอยู่ในเรือนมรณะเนาะเป็นราชาโชคนะครับและก็มีพันธุไปอยู่ด้วยเนี่ยมันหมายถึงหลักทรัพย์ไงโอเคไหม แต่จะได้จากเพศตรงข้ามหมายถึงว่า ถ้าเราเป็นชาย พันธุคือแม่ ถ้าเราเป็นหญิงพันธุคือพ่อโอเคไหมจะเป็นต่างเพศเพราะมันกำหนดปัตตนิเนี่ยเป็นต่างเพศอยู่แล้วโอเคไหมดังนั้นเนี่ยคนราศีกันตรงเป๊ะเลยว่า เราจะมีเกณฑ์การสูญเสียผู้ใหญ่ที่เป็นต่างเพศของเรานะครับจากไปเข้าใจไหมครับ ดังนั้นเนี่ยระมัดระวังดีๆนะ พยายามดูแลสุขภาพแต่ถ้ารักษาปุ๊บ มันก็อาจจะมีเกณฑ์การโชคดีที่จะแบบ รอดพ้นจากปัญหานั้นได้นะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยเจ็บไม่เยอะนะครับหมายถึงเจ็บป่วยไม่เยอะนะพ่อแม่เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าโอเคมันก็ไม่ค่อยจะร้ายกาจอะไรเท่าไหร่พอไปหาหมอก็จะหาย ประมาณนี้ครับ ทีนี้ การงานการเงินความรักต่อไปสุขภาพใช่ไหมครับสุขภาพเนี่ยให้ดูที่ภพมรณะนะ มรณะไม่ได้หมายถึงตายอย่างเดียว บางคนบอก มรณะหมายแปลว่าตายหรือเปล่าจะตายหรือเปล่าไม่ใช่ มรณะแปลว่าเจ็บป่วยถ้าตายคุณจะมานั่งฟังอยู่นี่ทำไมถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยโหราศาสตร์เนี่ยตั้งชื่อมรณะเนี่ยให้มันเป็นปริศนาเฉยๆมรณะหมายถึงการสูญเสียก่อนที่มันจะตายมันต้องสูญเสียก่อนมันจะต้องแบบเจ็บป่วยก่อนอะไรแบบนี้เข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยสุขภาพมรณะคือสุขภาพนะครับมันจะตายไม่ตายค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้หมายถึงความตายแล้วกันเนาะแต่หนึ่งในนั้นคือความตายแต่เราพูดหมายถึงสุขภาพนะครับสุขภาพให้ดูที่ภพมรณะคือดาวอังคารดาวอังคารตกวินาศดีครับเพราะมรณะวินาศเมื่อกี้ก็เหมือนกันคู่ครองเจ็บป่วยพ่อแม่เจ็บป่วยก็มีเกณฑ์การรักษาหายนะครับแต่ต้องรักษาก่อนเพราะดาวสีตกมรณะแปลว่าแพทย์ ต้องดื่มสมุนไพรนะครับไม่ใช่ยารักษาปกตินะครับเพราะมันคนละดาวกันดาวพฤหัสบดีหมายถึง สุขภาพอย่างเช่นโควิดครับใครอย่างผมติดโควิดเนี่ยตอนเมื่อปีที่แล้วอะ ผมก็กินยาฟ้าทลายโจร1กระปุก1กระปุก1กระปุกเนี่ยมีประมาณ20เม็ดผมกินเกือบหมดแต่ไม่หมดนะประมาณ10 15เม็ดโดยประมาณนะก็หมดก็หายนะครับกินเขาเรียกว่า1เม็ด4เวลานะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับก็หายได้เห็นไหมครับเนี่ยประมาณนี้เข้าใจหรือยังนะครับแต่มันไม่ใช่ยาที่หมายถึง ยาที่เป็น พวกยาพารายาแก้แพ้ยาอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเพราะนั้นมันหมายถึงเคมีเข้าใจไหมครับแต่เนี้ยคือ มันหมายถึง original ที่เป็นพืชเป็นผักเข้าใจไหมครับประมาณนี้รักษาโดยสมุนไพร จำไว้นะครับใครเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างผมได้ทึกมา หมายความว่าเราอะให้กินยาสมุนไพรเป็นรักษาแพทย์ทางเลือกก่อนอย่างเช่นบางคนเนี่ยเป็นอย่างทาทาเนี่ยใช่ไหมครับขออภัยที่เอ่ยชื่อนะทาทายังเนี่ย ไปกลืนแร่รังสีนะครับคือเขาเป็นไทรอยด์แบบ hypothyroid นั้นเขาไปกลืนน้ำ รังสีเนี่ยตรงเนี้ยแพทย์ปัจจุบันเนี้ย AR พอมันไม่ดีก็คือทำลายมันเลย คุณรู้ไหมว่าถ้ากลืนแร่รังสีปุ๊บคุณจะไม่สามารถมี คือต่อมไทรอยด์นั้น จะหายไปเลย มันหมายความว่ามันไม่สามารถหมายถึงว่าไม่สามารถ มีต่อมไทรอยด์ได้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยแพทย์ทางเลือกเขาจะหาวิธีการแก้รักษาไปเรื่อยๆมันไม่หายไวครับแต่มันรักษาไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็นเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ครับมันก็จะไม่ต้องแบบคือถ้ากลืนแร่รังสีมันจะมีเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายนะครับบางทีเนี่ยเปลี่ยนจาก hypo เป็น hyper บางคนเปลี่ยนจาก hyper เป็น hypo ก็ได้มันจะสลับสวิงดังนั้นเนี่ยรักษาทางแพทย์ทางเลือกดีกว่านะครับบอกเลยเขามีสามารถรักษาได้ทุกโรคแหละแล้วแต่ว่าอย่างบางคนเป็นมะเร็งเนี่ยก็สามารถรักษาได้อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเคยได้ยินคำว่าหมอเขียวไหมครับอะไรประมาณนี้แต่ว่าบางคนไม่เชื่อนะก็แล้วแต่ครับก็เอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณดีๆแล้วกันว่าแพทย์ทางเลือกเนี่ยเขาสามารถรักษาให้ได้บางโรคนะครับโอเคจบทีนี้มาดูกันต่อการงานการเงินความรักนะครับความรักก็บอกแล้วตกมรณะเนาะก็หมายถึงว่า มันอยู่ไม่ทนหรอกครับเดี๋ยวมันก็ต้องจากกันออกไปดังนั้นวิธีการแก้วิธีเดียวครับก็คือรักห่างไกลหรือรักแบบ เป็นพี่เป็นน้องกันก่อนเป็นเพื่อนกันก่อน1ปีครับคุณต้องผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปก่อนจนกว่าดาวพฤหัสจะไปตกเรือนสุภะบางคนถามบอกว่าดาวพฤหัสตกเรือนสุภะมันดีก็จริงอยู่ในเรือนสุภะแต่มันมีมฤตยูอยู่จะดีเหรอดีครับดาวมฤตยูเนี่ยมันไม่ผิดใจกับดาวพฤหัสนะครับเพราะไม่มีความหมายเหมือนกันแต่ผมขอไม่พูดแล้วนะแต่เอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องกลัวทีนี้ การงานการเงินความรักสุขภาพบอกไปแล้วเนาะก็คือบรณะไปตกวินาศเนี่ยรักษาหายได้แต่ขอให้ไปหาหมอก่อนนะครับและหมอจะรักษาหายโอเคไหมเพราะเป็นราชาโชคเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อ สุขภาพโชคลาภบ้างนะครับจุดสุดท้ายเนาะ โชคลาภของเราเนี่ยเป็นดาวจันทร์ไม่สามารถนำมาพยากรณ์ได้เพราะอะไรครับเพราะด้านดาวจันทร์2วันครึ่ง2วันครึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงถึงจะจบคลิปนะครับมันดังนั้นผมไม่ไหวเสียงเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าปีนี้ได้ตำแหน่งมรณะแล้วกันมีเกณฑ์ได้จะได้รับมรดกแต่จงจำไว้ว่าการจะได้รับมรดกจะต้องสูญเสียคนที่ให้ก่อนเข้าใจไหมครับจะต้องจากตายไปก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยมันดีครึ่งเสียครึ่งมรณะเนี่ยมันไม่มีดี 100% แต่มันมีดีครึ่งเสียครึ่งนะครับดังนั้นจึงแต่วินาศเนี่ยมันมีข้อดี 100% ก็คือเบื้องหลังออนไลน์ใช่ไหมครับแต่มรณะเนี่ยให้ดี ไม่เต็มร้อยครับ อริเนี่ยอย่างน้อยได้เงินกู้ก็ดี 100% นะครับแต่บางคนบอกว่าอาจารย์ต้องมาผ่อนก็ไม่เป็นไรก็ดีครึ่งเสียครึ่งก็ได้แต่หมายความว่าอย่างน้อยบางคนว่า เสียเงินแล้วไงก็คนอื่นเขาก็เสียเหมือนเราอะอะไรแบบนี้ครับก็คือได้บ้านมาใช้ก่อนเลยเนี่ยอะไรแบบนี้ครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะร้าย 100% แต่อันนี้เนี่ย มันได้ครึ่งเสียครึ่ง 100% 100% เลยไม่มีเต็มร้อยโอเคไหมนะครับประมาณนี้ทีนี้ จะบอกคนราศีกันลัคนากันไว้ว่า ตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะตัวเราเนี่ยเข้มแข็งนะครับก็แปลว่ามันต้านรับกับสิ่งต่างๆได้แต่มันจะต้องเกิดเรื่องก่อนนะครับแต่เราจะรอดพ้นได้เพราะดาวที่เป็นราชาโชคในเดือนมาจากเดือนวินาศนะครับทุกอย่างมันจบได้มันว่าจบสวยอะครับเข้าใจไหมครับแต่ต้องใช้สตินิดนึงนะผมจะบอกให้อย่างนี้ครับว่าการงานไม่ดีไม่เป็นไร คือตกงานเนี่ยตกงานไม่ดีไม่เป็นไรความรักไม่ดีไม่เป็นไรหาใหม่ได้การงานก็หาใหม่ได้นะครับแต่สิ่งที่คุณต้องสำคัญที่สุดในทุกๆเดือนก็คือสุขภาพถ้าคุณสุขภาพไม่ดีปุ๊บ คือคุณเข้าใจไหมครับว่าสุขภาพหาใหม่ได้ยากนะหมายถึงว่าจะให้หายนะแต่คุณคิดดูว่าต้องใช้เวลายาวนานเท่าไหร่แต่ว่าการงานเนี่ย ตราบใดที่เราไม่ป่วยอ่ะแล้วก็มีสิทธิ์จะแบบบางทีตกงานเราไปหางานใหม่ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็รอไปเรื่อยๆหรือถ้าเราไม่เลิกงานยังไงเราก็ต้องได้งานถูกไหมครับความรักเนี่ยถ้ามันไม่ดีก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าอย่างน้อย ดวงของคุณอาจจะไม่ดีเรื่องของความรักถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยการที่จะสูญเสียความรักไม่เป็นไรก็หาใหม่ได้หรือคุณจะไม่มีเลยก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะครับ ก็หมายถึงว่าทุกการเงินเหมือนกันถ้าไม่มีก็ต้องมีสักวันหนึ่งนั่นแหละตราบใดที่ยังไม่ตายก็ยังหาใหม่ได้ทุกอย่างโอเคไหมแต่สุขภาพหาได้ยากครับที่มันจะดีหมายถึงว่ามันจะไม่เสียครับประมาณนี้เนาะดังนั้นดูที่สุขภาพครับถ้าสุขภาพมันโอเคอย่างเดือนนี้มรณะไปสู่เรือนวินาศเนี่ยมันจะป่วยก่อนแล้วมันจะหายนะครับประมาณนี้เนาะเดือนครึ่งนะครับไม่นานก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ